ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรากำลังจะตรงไปที่ร้านที่ชื่อว่าอะไรนะ ยามาอิจิ เออ ชื่อร้านยามาอิจินะคะ ก็เป็นร้านที่พี่ปุ่น สามีพี่ปุ่นดีกว่า พี่ปุ่นก็คือคนไทยในฮอกไกโดเหมือนกันเนาะ คือเราไปรู้จักกับพี่ปุ่น แล้วก็ช่วงนี้ก็คือถือว่าสนิทกันละมั้ง ไปเที่ยวด้วยกันบ่อย แล้วพี่ปุ่นเนี่ยสามีเขาเป็นเจ้าของร้านราเมง ซึ่งร้านราเมงของเขาอะก็จะแบบเหมือนมีแตกไปหลายสาขา แล้วก็มีแตกไปแบบหลายแบรนด์เงี้ย หนึ่งในนั้นก็คือร้านยามาอิจินะคะ เป็นร้านราเมงสไตล์ใหม่ เป็นราเมงที่กินกับข้าว เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่ามันหน้าตายังไง แล้ววันนี้ก็พาพี่โน้ตมาด้วยนะคะ ซึ่งโชคดีที่เป็น อ่า เป็นช่วงที่พี่ปุ่นเขาเข้าร้านพอดี แบบไปทำงานที่นั่นเลย เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เนี่ย ตอนเขาทำงานอะเป็นยังไง เขาก็จะได้แนะนำเราเนาะ เปิดแล้ว โอ้ ว้าว ร้านสีแดงนะคะ เด่นเลยถึงแล้วค่ะ ชื่อร้านยามาอิจิ หรอ มันอ่านอย่างนี้ถูกต้องไหมนี่ ถึงแล้วค่ะ ไป อยู่อ่ะ ซื้อจากตู้นี้นะคะ เราเห็นรูปนี้แล้วน่ากินเนาะ คิดว่าจะกินนี้แหละ
อยากได้ลูกนี้ สรุปเอาตัวไหนเนี่ย เอาแบบทุกอย่าง
นี่ค่ะ ใช่
มันมีเยอะจังวะ คือธรรมดา
ใช่
แล้วถ้าเกิดจะเอาชาชู
นี่ไงชาชูราเมงธรรมดา
อันนี้เหรอ อันนี้ต่างกันยังไง
อันนั้นใหญ่
ใหญ่
อันนั้นธรรมดา
อันนี้ก็คือ
เนงิเผ็ด ส่วนอันนั้นก็คือราธรรมดา ธรรมดาน่าจะเป็นเหมือนหมูชิ้นเดียวอะ ชาชูเมนก็จะแบบหมูเยอะๆหน่อย
อันนี้แล้วกัน
เส้นแข็งแล้วก็น้ำซุปเอาแบบ
ปกติมันก็ข้นอยู่นะ
งั้นเอาเอาปกติค่ะน้ำซุปเอาปกติ
ปกติ
เสร็จแล้วอันนี้คือน้ำมันเอาแบบน้อย
ใช่
อ่า
ของพี่เอาเส้นนิ่มธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาพอ
ธรรมดาหมดเลยนะคะ
มิโซะเออ แล้วก็เอามาใหม่อันนี้เอาน้อยสิ เข็มความเค็มน้อยสิคะ
ไม่ใช่น้ำมันน้ำมัน
น้ำมันน้ำมันน้อยค่ะ
น้ำมันน้อย
นะนะ
โอเค
น้ำหวาน น้ำหวาน
ฮอกกุไดเด็กทุน
โอ
ร้อนเงิน
้
อ่ะ ดูโฆษณาให้น้องซะ
ร้านยามาอิจิเป็นร้านราเมงสาขาล่าสุดของแฟนพี่ปุ่น ตอนนี้ร้านก็เลยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ พนักงานก็มีน้อยแถมยังเป็นมือใหม่ทั้งหมด พี่ปุ่นและแฟนพี่ปุ่นที่เป็นเจ้าของก็เลยต้องลงมาดูงานเอง และในวันนั้นที่เราไป
มีคนไทยที่มาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนมาทำงานด้วย ชื่อว่าน้ำหวาน คือคนเสื้อสีดำคนนี้ค่ะ ภายในร้านจะมีน้ำดื่มให้บริการตัวเอง แล้วก็ข้าวที่ตักได้ไม่อั้น อันนี้ก็ต้องบริการตัวเองเช่นกัน แต่ให้ตักไปเท่าที่เราทานไหวเท่านั้นนะคะ เราเลือกที่จะนั่งเป็นเคาน์เตอร์ เพราะว่าได้อยู่ติดครัว แล้วก็ได้เห็นขั้นตอนที่เขาทำราเมงด้วย และนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นพี่ปุ่นใน part การทำงาน
ありがとうございます。
ระบบในการสั่งราเมงของร้านนี้ก็แบบที่เห็นในวิดีโอ คือเราต้องไปเลือกราเมงแล้วก็จ่ายเงินที่ตู้ จากนั้นก็นำคูปองมายื่นให้พนักงาน แล้วเลือกว่าเราจะเอาความแข็งของระดับเส้นเท่าไหร่ ความข้นของระดับซุปแค่ไหน และใส่น้ำมันมากเท่าไหร่ค่ะ
醤油全部のせ麺固めでどうぞ。
ของพี่โน้ตสั่งเป็นอะไรคะ
มิโซะชาชู
อืม
แบบธรรมดา นี่คือชามธรรมดาแล้วลืมบอกว่าเอาเส้นครึ่งเดียว
อันนี้นะคะสั่งเป็นโชยุ แล้วก็ใส่ทุกอย่างนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้
ซุปเหมือนกันเลยว่ะ
อืม อร่อย ตักไปเลย
ทำไมมันเบรกมันมันสีเดียวกันเลยนะ
ใช่ หนูเคยสั่งชิโอะสีแบบนี้ก็มี
อ๋อเออแต่รสชาติมันต่างกันนะถึงน้ำน้ำซุปจะสีเหมือนกันแต่แบบรสชาติต่างกัน
อืม ของพี่โน้ตจะมีความนัวๆกว่าของอันเนี้ยจะแบบเป็นเค็มแหลมหน่อยแต่อันเนี้ยหนูชอบอันนี้เพราะว่าหนูชอบกินเค็ม
มีความมิโซะ อืม เอออันนั้นเค็มแหลมกว่าแต่อันนี้แบบมีความนัวมิโซะอ่ะอันนี้ก็เข้มแบบมิโซะนิดนึงนิดหนึ่งตัวนี้มีความกรุบกรุบกว่า
เนาะมันจะมีความนัว
ลองเส้นไหม ว้า
ๆฉันอึ้ง ตักคีบเองก็ได้เนาะ
เอาใหม่
แต่พี่เลอะไปใหญ่เลย อืมอืมอืม อืมจะกรึบกว่า
มันเออของเธอจะกรึบเหมือนแบบแนวสปาเกตตี้หน่อย สปาเกตเต้นิด
เหมือนเส้นพาสต้าปะ
ๆอืมถ้าเกิดเป็นแนวแนวแข็งหน่อยนะ
โดยส่วนตัวนะ
เราให้คะแนน หนึ่งร้อย เต็มเลยสำหรับเมนูนี้ ชอบตรงที่เขาสามารถให้เราเลือกความแข็งของเส้น ความเข้มข้นของน้ำซุป แล้วก็ปริมาณน้ำมันที่เขาใส่ เราเป็นคนชอบกินราเมงนะ แต่ถ้ามันมันมากก็ไม่ไหวเหมือนกัน อย่างอันนี้ให้เลือกปริมาณน้ำมันได้เนี่ยดีมากๆเลย
เป็นข้าวหน้าหมูชาชูนะคะ ส่วนอันนี้หน้านิกิหรือว่าต้นหอมนะคะ แบบเผ็ดๆ แต่ว่ามีกลิ่นหอมของน้ำมันงามากเลย เจ้าของร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องพูดดีๆหน่อยเนาะ อืม
เป็นไง
หมูมันนุ่มอ่ะ
จะให้เธอเป็นเหยื่อก่อน
อร่อยอร่อย แต่ว่าคนไทยอ่ะอาจจะรู้สึกว่ามันเค็ม แต่มันอร่อยนะมันนุ่ม
คุณอาจจะใส่ซอสเยอะไปหรือเปล่า
มันนุ่มใช่ไหมนุ่มมาก
คุณอาจจะใส่ซอสเริ่มตักไปเจอซอสเยอะใช่ไหม
ชอบตรงอืมชอบตรงเนื้อเนื้อหมู
อืม นุ่ม
นุ่ม
นุ่มมาก
แต่ถ้าเกิดกินกับข้าวเยอะกว่านี้มันก็น่าจะโอเคนะซอสไม่ใช่
ใช่ปกติชอบ
ใช่
ไม่น่าจะเยอะไปอยู่แล้ว
ง่าเนงิเผ็ด
อร่อยง่ายเลย
อันนี้จะเน้นเป็นต้นหอม
ในงีน้ำมันงา
อืม
เผ็ด
นี่ต้องกินกับข้าวเยอะ
อืม เผ็ดนิดหน่อย พี่โน้ตอาจจะรู้สึกเผ็ด
ๆจริงเหรอ
อร่อยนะนี่มันมีหมูชาชูด้วย
หมูคือน้อยมากอ่ะอันเนี้ย
อืม เน้นเนงิไง
คือเหมือนเน้นเน่งหนีหน้า
แก้เลี่ยนดีมันเผ็ดเผ็ด อืม อร่อยค่ะ
อืมเผ็ด มีความเผ็ดงานจริงว่า
อืม ที่ร้านนะคะเขามีพริกแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวค่อยๆใส่เติมก็ได้อือหือรอสักขนาดนี้เลย
ลองลอง รีบไงรีบไง
อืม อันนี้โอเคอันนี้อร่อย
อืม
หมูชาชู ซอส
คือก็เผ็ดดี หมดแล้วค่ะ ส่วนพี่โน้ตนะคะ กินเหลือค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนกินน้อยอยู่แล้ว
ไม่สู้
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่ของเขาไม่ค่อยสู้ไม่ไหวเยอะเถอะ
แต่อิ่มใช่ไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อแล้วค่ะ บ๊ายบายพี่ปุ่นก่อน บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> ไปเติมลิปมา
ร้อนอ่ะ
บ๊ายบาย หลังจากที่อิ่มจากร้านราเมงนะคะ ก็มาหาอะไรเป็นของหวานนะคะ กินตัดเลี่ยนเนาะ ว้ายน่ารัก คาวาอี้ อุ้ยน่ารัก เอดิซง一つとシュークリーム一つです。はい。
มันก็จะเป็นแบบสี่ร้อยเยน
เขาบอกว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ ที่ทำมาจากช็อกโกแลตเบลเยียมเนาะ แล้วก็เป็นรูปเม่นนะคะ ถ้าเป็นก้อนเต็มๆอ่ะ คือมันเป็นรูปเม่นเลย แล้วเขาก็ตัดมาแบ่งขายเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือชูครีม นี่ อันนี้ตั้งใจสั่งมาอยากกิน
こちら新色サイなんですけど、蓋がずれてしまうので。
ตัวนี้เป็นเค้ก signature ของที่นี่นะคะ ก็คือร้านเขาเนี่ยมีความหมายว่าเม่นเนาะ เขาก็เลยจะทำแบบเค้กเป็นรูปเม่นนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นช็อกโกแลต ข้างในก็จะเป็นแบบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม มันเหมือนมีความโยเกิร์ตนิดนึง อืม ชอบค่ะ เพราะว่าไม่ชอบกินหวาน อันเนี้ยไม่หวานมาก โยเกิร์ตก็มีความเปรี้ยวนี่ มีซอส ถ้าจะจะกินเปรี้ยวๆมีเหมือนเป็นแยมเป็นซอส อืม โอเค อร่อย คือต้องมีเครื่องดื่มอะไม่ให้กินน้ำเปล่าเฉยๆ
อืม
เราก็เลยสั่งชาฝรั่งมานะคะ
อืม
อืม
ครีมอะอร่อยแต่อันเนี้ยหวานมากเลยชิมชิมอีกข้างหน้านี่หวาน
มาชิมหรอมันคือของหวานไงเลยรู้สึกเฉยๆ
อืม
ไม่ได้หวานแหลม
จริงเหรอ
อร่อยแป้งข้างนอกกรอบค่ะ อืมกินก็อร่อยใช้ได้
อืม
กรอบดี แปลกดี เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ฝนตกละ